สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ แล้ววันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาทำสิ่งที่แบบว่าเกิดขึ้นในเกมซากุระเป็นบั๊กหนึ่งนะ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าบั๊กหรือเปล่า แต่ว่าคือเราไปดูช่องพี่แตงกวามานะคะ มันเป็นบั๊กชุบชีวิตคนขึ้นมาพร้อมกันนะคะ ในรัศมีใกล้เคียงนะคะ ก็คือแบบในบริเวณใกล้เคียงนะคะ ทุกคนคือสามารถชุบชีวิตคนขึ้นมาพร้อมกันได้เลยนะคะ ทั้งหมดเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ อันดับแรกเราจะต้องมายิงคนพวกนี้ก่อนนะคะ ก็ขออนุญาตยิงนะคะ นี่ตรงนี้เลย อุ้ยตายแล้ว ทำไมมันอยู่ไกลจังเลยเนี่ย อุ้ยตายแล้วคนนี้ยังไม่ โอเค
ก็โอเคเดี๋ยวเราจะพาคนนะคะมายืนไปมาอยู่ตรงบริเวณถนนแล้วกันนะให้มันแบบว่าใกล้ๆกันตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้นะคะทุกคน นี่อุ้ยคนนี้นอนแบบว่านอนแอ้งแม้งตรงนี้เลยนะเนี่ยขอโทษนะคะ I'm sorry นะเสื้อแดงมาอุ้มไม่ได้อ่ะนี่ไง เราจะต้องเอาเขามาวางใกล้ๆกันนะคะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยว่าเป็นยังไงนะ
มันจะได้หรือเปล่า แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องไปอีกอย่างหนึ่งคือเราจะต้องไปหาเงินให้มันพอดีกับให้มันเยอะๆอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มหาเงินกันเลย เงินแรกที่จะเจอที่แบบก้อนใหญ่ๆเลยก็คือบ้านเรานะ มีเงินอยู่10,000นะ มาค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ไปหาเงินมาครบ50,000นะคะ มาดูว่าจะพอไหม อันดับแรกต้องไปเอาหมอที่โรงพยาบาลมาก่อนนะคะ เพื่อชุบชีวิตนะ อุ้ยเดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆนะทุกคน แล้วก็วางเขาตรงนี้เลย ทุกคนมาเรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวทำยังไงอะ เฮ้ย ทำไง มันต้องทำยังไงอะทุกคน ต้องอุ้มหรือเปล่า อ๋อ ต้องอุ้มเหรอ อ่ะ อุ้มสักคนหนึ่ง ใครก็ได้ 18,000นะเนี่ย เดี๋ยวอันนี้คือต่อคนหรือว่าทั้งหมดอะ ทุกคน มันบอกให้ชุบ18,000นะคะ อันที่จริงถ้าคนเดียวมัน3,000ไม่ใช่หรอ 18,000 เยนนะคะ ไม่รู้เท่าไหร่นะคะ ของเงินไทยนะคะ โอ๊ย เดี๋ยวเราลองมาชุบดูแล้วกัน เพราะตอนนี้เรามีเงินอยู่ประมาณเท่าไหร่เองอะ เอาเมื่อกี้เรามีเงิน50,000ทำไมตอนนี้เรามีเงินอยู่38,000อะ เราใช้ทำอะไรไป อ๋อ นี่ไง ทุกคน ตอนนี้นะคะ แล้วก็ ตอนนี้เงินอยู่20,000นะคะ คือเราใช้เงินนะคะ โอ๊ย เดี๋ยวใจเย็น คือตอนนี้เราใช้เงิน เขาตามเราไม่หยุดเลยอะ เขาโกรธเราหรือเปล่า คือตอนนี้นะคะ เราใช้เงินไปประมาณ30,000ในการชุบชีวิตทุกคนนะคะ เราสามารถชุบได้ค่ะ แต่ว่าเขาโกรธเรานะคะ โอ้ โกรธฉันเหรอ ฉันขอโทษนะ ก็คือเราสามารถชุบชีวิตทุกคนได้นะคะ แต่ว่าเขาก็จะแบบโกรธเราจนแบบเขาวิ่งตามเราแบบนี้นะทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนเรามาเล่นกันดูนะคะ เพิ่งรู้ว่ามัน ชุบชีวิตคนได้เยอะแยะมากมายขนาดนี้นะคะ ต้องขอบคุณช่องพี่แตงกวาแล้วก็คนที่บอกมาด้วยนะคะ ว่าแบบทำยังไงเนาะ รู้สึกเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ